โครงการติดตั้งระบบตรวจวัดและรายงานผลคุณภาพน้ำในกระชังเลี้ยงปลา บ้านแหลมสวรรค์ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 นายสุภกิจ ใสกระจ่าง ประมงจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานประมง จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ การติดตั้งระบบตรวจวัดและรายงานผลคุณภาพน้ำในกระชังเลี้ยงปลา เขื่อนสิรินธร โดยโครงการ Aquadapt Thailand โดยศาสตราจารย์ดร.ทวนทองจุฑาเกต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยวิจัยสังคมและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภายใต้โครงการวิจัยหลัก Aquaculture Adaptation to Climate Change in the Mekong Region Aquadapt แม่โขง ร่วมกับบริษัท Happy Farm เกิดผลจำกัด ได้ดำเนินการ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อ ระบบตรวจวัดและรายงานผลคุณภาพน้ำในกระชังเลี้ยงปลา ณ อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อช่วยติดตามเฝ้าระวัง และป้องกันการเกิดปัญหาสภาพน้ำที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อันเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดความเสียหายต่อการเลี้ยงปลากระชังในพื้นที่
เกษตรกรจะมีการเข้าถึงสารสนเทศหรือว่าข้อมูลเนี่ยได้ค่อนข้างที่มีข้อจำกัด แล้วก็มีความเชื่อในประสบการณ์เดิมๆที่เกษตรกรจะใช้อาหารยาหรือสารเคมีอย่างมากเกินกว่าความจำเป็น ซึ่งส่งผลต่อรายได้ของเกษตรกรอย่างชัดเจนนะคะ น่าจะต้องมีเทคโนโลยีอะไรบางอย่าง หรือว่าองค์ความรู้อะไรบางอย่างที่จะส่งต่อให้เกษตรกรได้เข้าถึงได้อย่างง่ายดาย
จากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงตอนล่างเนี่ยก็เลยทำให้นักวิจัยจาก 5 ประเทศครับก็มีไทย มีลาว กัมพูชา เวียดนาม แล้วก็พม่านะครับได้มาร่วมมือกันทำโครงการวิจัยครับภายใต้การนำของหน่วยวิจัยทางสังคมและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับภายใต้โครงการที่ชื่อว่า Aquadapt แม่โขงเอาระบบสารสนเทศเข้ามาช่วยในการที่จะมาตรวจวัดคุณภาพน้ำนะครับถ้าเกิดปัญหาที่สภาวะคุณภาพน้ำไม่เหมาะสมจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าไปแก้ไขนะครับหรือแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีครับ
รับรู้ถึงปัญหาของเกษตรกรนะครับที่ผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องปลาน็อกน้ำนะครับที่เราจะได้ทราบข่าวบ่อยๆ จากแนวคิดนี้นะครับทางบริษัทก็ได้พัฒนาอุปกรณ์และก็ระบบขึ้นมาให้รู้เท่าทันวิกฤตของน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการรายงานผ่านข้อความสั้น ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐที่ส่งเสริมให้เกษตรกรยุคใหม่นะครับใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิตเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการเกษตรครับ
อากาศร้อนอากาศหนาวนะคะน้ำท่วมภัยแล้งฝนตกนะคะฟ้ามืดครึ้มติดต่อกันหลายวันนะคะล้วนมีผลต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะทั้งนี้โครงการ Aquadapt แม่โขงนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทุนวิจัยจาก IDRC International Development Research Center จากประเทศแคนาดานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ระบบตรวจวัดและรายงานผลคุณภาพตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์และ Internet of Things สามารถแสดงข้อมูลคุณภาพน้ำที่สำคัญ อาทิเช่น ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ และอุณหภูมิของน้ำ โดยข้อมูลจะถูกเก็บไปยัง Cloud Server ทำการรวบรวมและประมวลผล ส่งข้อมูลกลับไปยังสมาร์ทโฟน ช่วยให้เกษตรกรรู้ข้อมูลสภาพน้ำบริเวณกระชังเลี้ยงปลาแบบเรียลไทม์ช่วยสร้างเครือข่ายการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนข้อมูลในกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชัง
ในตรงส่วนที่ตัว IoT นะครับที่เขาจะเข้ามาช่วยเนี่ยผมว่าดีมากเลยเพราะว่าเราจะได้ทำเป็น Data ข้อมูลนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยออกซิเจนในช่วงที่ต่ำสุดเนี่ยคือเวลาไหนเราจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ครับไป ช่วยกับเกษตรกรว่าให้ท่านเนี่ยมาให้อากาศในเวลานั้นประมาณนี้ครับ
ถ้าออกซิเจนเราไม่พอหรืออะไรเราไม่พอเราจะได้รีบเปิดเครื่องช่วย ปรับสภาพน้ำให้ปลามันได้มีออกซิเจนมันจะไม่ได้เครียด
แม่ก็คิดว่าดีอยู่ดีหยังแม่เห็นในโทรศัพท์พยาบาลมื้อวานนี่พยาบาลเอาให้แม่เบิ่งเพิ่นว่ามันเตือนขึ้นโอ้อันเวลานี้เวลาตัวนี้มันบ่ดีตัวเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นแม่ก็เลยว่าห่วยดีอยู่ตัวนี่แม่ก็เลยว่าเพราะว่าเตือนเราแล้วเราก็สิได้ลงมาหาปลาเราแม่ก็ว่าจั่งซี้
ว่า ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้แบบระบบ real time ติดตัวเราอยู่เนาะเราก็จะได้มาจัดการเขาทันเวลาดีกว่ามันจะ ปล่อยไปเหมือนเรากว่าจะออกไปถึงกระชังปลาเราก็ต้องอาจจะใช้เวลา บางทีก็เราก็ต้องรอเช้า
สามารถแก้ปัญหาวิกฤตคุณภาพน้ำได้อย่างทันท่วงที อีกทั้งจะสร้างแนวป้องกันและเฝ้าระวังความเสี่ยงให้กับเกษตรกร และก่อให้เกิดการตระหนักในการนำเทคโนโลยี และการนำข้อมูลมาใช้ในการทำการเกษตร ซึ่งสอดคล้องกับวิถีของโลกในยุคดิจิทัล เพื่อให้เกษตรกรไทยเติบโตก้าวหน้า ให้มีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป